ฉันเคยมีลูกมาแล้ว กับผู้ชายคนหนึ่งที่ไว้ใจเขาว่าเขาจะดูแลฉันได้ตลอดชีวิต แต่ว่าฉันก็ผิดหวัง ตอนนั้นฉันยังเด็ก เด็กมากเด็กกว่าเธอตอนนี้เยอะเลย แล้วก็มีความคิดน้ำเน่าว่ารักครั้งแรกมันจะเป็นรักครั้งสุดท้าย เขาพูดว่าเขารักฉัน และฉันก็เชื่อเขา แต่พอมีปัญหานิดเดียวเขาก็หายไปง่ายๆเลยอะฉันเลยไม่อยากไว้ใจใครอีกอะ
เรื่องพี่มีลูกแล้วผมไม่เห็นว่ามันจะเป็นปัญหาอะไรของเราสองคนเลยนะครับ ผมชอบพี่ที่เป็นพี่ มีลูกไม่มีลูกมันไม่เกี่ยวครับ
ไม่เดี๋ยวทาฟังที่ตัวเองพูดดีๆนะ เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะ
มันง่ายขนาดนั้นเลยพี่ พี่อย่าเอาอดีตมาปิดโอกาสตัวเองสิครับ ชีวิตคนเรามันเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน ถ้าพี่ไม่ลองพี่จะเจอรักครั้งใหม่ได้ไง
นี่นารินลองเปิดใจมีแฟนเถอะลีเห็นนารินชอบทำแต่งานลีว่านารินอาจจะ happy ขึ้นก็ได้นะ
แล้วอนาคตอะได้คิดถึงอนาคตบ้างไหม ตอนนี้เธออายุ19พี่35อีก10 ปีข้างหน้าเธออายุ29มันยังเพิ่งเป็นการเริ่มต้นชีวิตของเธอเองด้วยซ้ำ ส่วนพี่45คทาเธอพูดไม่ได้หรอกว่าพอถึงตอนนั้นแล้วเธอจะไม่เปลี่ยนใจไปรักคนอื่น แล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆฉันทำยังไงอะฉันไม่ตายเหรอ
พี่ถ้าพี่มัวแต่มองอนาคตในแง่ร้ายแบบนั้นอะวันๆเราไม่เป็นอันต้องทำอะไรแล้วนะพี่ สมมติผมคิดว่าอีก10 ปีข้างหน้าผมจะโดนรถชนตายวันนี้ผมเลิกเรียนแล้วผมก็กลับมาใช้ชีวิตวันๆอย่างเงี้ยเหรอ มันก็ไม่ใช่ป่ะ คนเก่าของพี่อาจจะเคยทำให้พี่เจ็บ แต่ผมรับรอง ผมไม่ใช่คนแบบนั้น
ดีจะเข็ดไหมถ้าเกิดว่าจะมีความรักอีกรอบหนึ่ง
ก็ไม่นะ จะตัดโอกาสตัวเองเพราะความผิดหวังครั้งเดียวก็ไม่ใช่เปล่า